สวัสดีครับกลับมาพบกับ อี พี ที่สองนะครับของเจ้า BMW f10 ห้าสองห้า ดี ครับคราวก่อนเนี่ยเราเอาเจ้าคันทองนี้นะฮะไปเก็บงานเครื่องเกียร์ช่วงล่างภายนงภายในมาเรียบร้อยหมดแล้ว เพื่อนๆคงได้ดูไปแล้วครับใครที่ยังไม่ดูกลับไปดูคลิปเก่าได้แต่ในส่วนของคนที่มี f10 ซีรีส์ห้า อยู่ในครอบครองหรือว่ากำลังมองว่าเฮ้ยราคาตลาดตอนนี้มันไม่แพงแล้วอยากจะเอาไปแต่งให้มันดูวัยรุ่นให้มันดูเท่มากขึ้นนั้นวันนี้เราจะเอาเจ้า f10 สีทองคันนี้นะครับไปแต่งแบบเต็มคาราเบลอันดับแรกนะครับคือเจ้าของ Request นะครับว่าต้องการจะกลับเป็นสีดำนะฮะแต่ก่อนกลับสีนั้นเราไปแต่งหล่อก่อนนะครับโดยการใส่ชุด part M option ของชุด part M เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามตัวนะฮะในมุมของผมนะอันดับแรกเนี่ยไปหา part แท้มือสองจากพวกร้านหัวตัดมาใส่เอาอันนี้ท่านจะได้ dimension ที่ครบเป๊ะๆแก้มเนี่ยจะมีโป่งขึ้นมามากกว่าเดิมซึ่งนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหาจะไปตกอยู่ที่ตัวล้อล้อมันจะหุบครับต่อให้ท่านซื้อล้อ m5 แท้มาใส่มันก็หุบเพราะว่า m5 นั้นช่วงล่างจะไม่เหมือนกับตัว f10 ล้นธรรมดาระยะปีกนกระยะต่างๆเนี่ยมันไม่เท่ากันดังนั้นต่อให้เราเอาล้อ m5 มาใส่มันก็หุบท่านต้องเอา spacer มารอง option ที่สองครับคือการใส่ part งานเทียบงานเทียบนั้นจะมีแบบเต็มคาราเบลเช่นเดียวกันครับคือมีโป่ง dimension เท่ากับ part แท้และก็ปัญหาเดิมครับคือล้อท่านจะต้องเสริม spacer หรือต้องไปหาล้อที่ออฟเซ็ตลึกๆด้านหน้านั้นมาใส่เพื่อให้ fitment มันสวยและมันเสมอ option ที่สามก็คือการใส่ชุด part งานเทียบเทียบแท้แต่แก้มไม่เปลี่ยน option ที่สี่คือ option ที่ผมเลือกใช้ในคันนี้ก็คือเป็นงานเทียบ m5 รอบคันเพราะว่าการเปลี่ยนแก้มซึ่งแก้มนั้นยังเป็นมิติเดิมของ f10 ตัวธรรมดาจะไม่ได้โป่งออกมาเหมือน m5 ดังนั้นเราสามารถใส่ล้อเดิมหรือว่าใส่ล้อสเปค f10 ได้โดยไม่ต้องแก้ไข แต่เดี๋ยวก่อน อี พี ที่หนึ่งเราปิดจบไปด้วยการป้ายยาว่าคันนี้นั้นเราแอบไปเปลี่ยนล้อ m5 งานเทียบมาแล้วนั่น เอาเรามาไล่เรื่องล้อกันก่อนดีกว่าครับล้อเดิมถอดทิ้งนะฮะผมหาเป็นล้อ m5 งานเทียบซึ่งปกติล้อเทียบเนี่ยผมจะหลีกเลี่ยงไม่ใช้เพราะไม่มั่นใจในความปลอดภัยของตัวรถแต่คันนี้เลือกใช้เป็นงานเทียบลาย m5 ขอบ ยี่สิบ ซึ่งงานเทียบที่ผมเลือกใช้เป็นงาน TAM คือไทย Alloy Wheel Manufacturer ผู้ผลิตล้อได้มาตรฐานของไทยที่ส่งออกไปทั่วโลกเป็น โอ อี เอ็ม ให้กับล้อหลายๆแบรนด์ ซึ่งล้อชุดนี้ราคา สามหมื่นสองพัน บาทใหม่แกะกล่องเสร็จแล้วก็ไปรัดด้วยยางโยโกฮาม่า วี หนึ่งศูนย์เจ็ด ครับหน้า สองสี่ห้า สามห้า ยี่สิบ หลัง สองเจ็ดห้า สามสิบ ยี่สิบ ที่ยูไนเต็ดไทยรามอินทราเจ้าเก่าอีกเช่นเคยนะฮะราคายางสี่เส้น สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ บาท ในส่วนของ part m5 ยังคงกลับไปใช้บริการกับ Aeroform ประชาชื่นหรือชื่อเดิมคือ บี เอ็ม Option ที่ท่านเจ้าของรู้สึกว่าไหนๆก็แปลงเป็น m5 แล้วพวงมาลัยทรงซาลาเปาเดิมๆก็อยากจะอัปเกรด ซึ่งจากเดิมเป็นพวงมาลัยเดิมๆที่เป็นทรงซาลาเปานั้นเดี๋ยวเราจะจัดการเปลี่ยนนะฮะเป็นพวงมาลัยสามก้าน M พร้อม Paddle Shift ครับ ยังฮะยังไม่จบนะฮะทางคุณโบป้ายยามาว่าพี่อาร์ต เขามีตัวหน้าจอ digital ด้วยนะเรือนไมล์ดิจิตอลให้เปลี่ยนด้วยสนใจไหม จะเหลือแล้วครับคันนี้โปรเจกต์แต่งทั้งคันนะฮะก็ออปชันนะทางคุณโบมีให้เลือกสองออปชันออปชันแรกเนี่ยเป็นจอ m5 ที่เป็น digital แท้เลยแต่เป็นมือสอง กับหน้าจอที่เป็นงานไต้หวันที่เป็น digital อีกแบบหนึ่ง ซึ่งหน้าจอ M แท้เนี่ยมือสอง ห้าหมื่นกว่าบาทส่วนหน้าจอไต้หวันเนี่ย สองหมื่นกว่าบาทนะฮะตัดสินใจใช้เป็นงานไต้หวันนะครับเรียกว่าลองของให้เพื่อนๆดูว่างานจะออกมาเรียบร้อยเรียบเนียนและแสดงผลได้สวยงามขนาดไหนครับที่ Aeroform นั้นหมดไปแสนกว่าบาทแต่ขอแยกเล่าเป็นสองส่วนครับส่วนแรกเนี่ยคือภายในพวงมาลัย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทจอเรือนไมล์ดิจิตอลนั้น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเบ็ดเสร็จนั้นจบไปที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาทเดี๋ยวส่วนชุด part แปลงนั้นไปเก็บรวมกับหมวดตัวถังปกติแล้วเนี่ยทาง Aeroform มีบริการทำสีด้วยแต่คันนี้นะฮะเราจะกลับไปใช้บริการที่อู่ Diamond Auto Service พระรามเก้าก็เลยให้ทาง Aeroform นั้นจัด fitment ให้สวยๆและผมก็ขับออกมาแบบงานดิบๆอย่างนี้แหละฮะตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปอู่ Diamond พระรามเก้าใช้สีนกแก้วเต็มระบบนะฮะซึ่งตอนนั้นที่เราเอาเข้าไปทำเนี่ยทาง Diamond แจ้งว่า Database ของนกแก้วเนี่ย m5 จะมีอยู่สองสี ข้อแตกต่างที่จะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆก็คือว่าตัวหนึ่งจะมี metallic ผสมมากหน่อยซึ่งตรงนี้แหละครับที่ท่านเจ้าของเลือกใช้เรียกว่าสี Sapphire Black และทาง Diamond ก็ผสมตาม Database ครับออกมาเป็นสี Sapphire Black เป๊ะๆเหมือน m5 แท้ๆเลย
Many months later.
สี่เดือนผ่านไปนะฮะโอ้โหทำสีนานสุดๆไปเลยคันนี้เพราะว่าเป็นงานที่ละเอียดแล้วก็ทางอู่ไดมอนด์นั้นรื้อทุกชิ้นครับเอารถเข้าไปเนี่ยหลังเปิดปีใหม่เดือนมกราคมปีหกแปดออกมาเนี่ยหลังสงกรานต์ปีหกแปดทีเดียวเชียว แต่ผลงานที่ได้ออกมานั้นสีดำดุลึกสวยคุ้มค่ากับการรอคอยกับสีนกแก้วเต็มระบบ ตัวบันไดด้านขวาที่เดิมเบียดมาตัวกิ๊บแตกก็เบิกกิ๊บใหม่ยางขอบไฟหน้าเปื่อยเปลี่ยนใหม่นะฮะกิ๊บล็อกหลังคากับกิ๊บล็อกกระจกหลังเนี่ยก็หักแล้วก็สูญหายไปบ้างก็เบิกเปลี่ยนใหม่ไปทั้งหมดรวมไปถึงตัวตั้งฝากระโปรงแล้วก็ชุดฉีดน้ำกระจกหน้าและอาการประจำตัวของซีรีส์ ห้า f10 ก็คือยางขอบกระจกละลายคันนี้ก็แน่นอนครับทั้งขาดทั้งละลายทั้งกระจกหน้าและกระจกหลังก็ใช้บริการเฮียพลมาเหน็บยางให้โดยยางที่เหน็บนั้นเป็นยางงานเทียบที่คลุมตัวกระจกได้ดีป้องกันน้ำเข้าได้ดีกระจกหน้าก็เป็นยางเหน็บสอดเข้าไปด้านในนะครับเพราะกระจกบานหน้าถ้าเกิดท่านไปเบิกศูนย์มาจะต้องยกกระจกบานหน้าออกไม่อย่างนั้นใส่ไม่ได้สำหรับผมการเหน็บยางของกระจกทั้งหน้าและหลังด้วยงานเทียบคุณภาพดี เป็น solution ที่จบง่ายกว่าในราคาเพียง สามพันแปดร้อย บาท และแน่นอนครับพอเราใส่ชุดเป็น m ห้า เนี่ยท้ายรถจากเดิมที่ท่อออกข้างเดียวนะฮะจะเป็นท่อออกสองข้างซึ่งตัว diffuser เนี่ยท่านเจ้าของเลือกใช้เป็นพลาสติกสีดำและการแปลงจากท่อออกข้างเดียวเป็นท่อออกสองข้างนั้นไปใช้บริการที่อาร์ตท่อซิ่งตรงพุทธมณฑล ก็ตัดท่อเดิมออกนะฮะแล้วก็ใส่ท่อสูตรของอาร์ตท่อซิ่งเนี่ยสองข้างซ้ายขวาโดยปลายท่อท่านเจ้าของเลือกเป็นปลายท่อ M ลาย Kevlar ท่อไอเสียคู่นี้เพียง สองหมื่นห้าพัน บาทพอเราเอามารวมทั้งหมดในหมวดของการแปลง m ห้า กับชุด part m ห้า งานเทียบอะไหล่พลาสติกต่างๆที่เราเบิกแท้มาเปลี่ยนของเก่าที่กรอบแตกหักเสียหายไม่ว่าจะเป็นขายึดบันไดยางขอบไฟหน้าตัวตั้งฝากระโปรงชุดฉีดน้ำกระจกหน้าแก้ปัญหายางละลายด้วยการเหน็บยางขอบกระจกหน้าหลังกลับสีจากสีทองเป็นสีดำอีก เก้าหมื่นห้าพัน บาทเบ็ดเสร็จนั้นจบไปที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท อาจจะฟังดูตกใจแต่อย่าลืมนะครับคันนี้เราแปลงโฉมพลิกสภาพจนจำร่างเดิมไม่ได้เลยถ้ารถเพื่อนๆสภาพดีกว่านี้อยากจะแปลง part เป็น m ห้า เตรียมไว้แสนหนึ่งรวมหม้อพักหลังสองใบพร้อมปลายท่อ Kevlar นั้นน่าจะจบ รถจัดทรง m ห้า มาหล่อๆไม่พอครับมันจะต้องแรงด้วยนะฮะพื้นฐานคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องดีเซลหกสูบเทอร์โบซึ่งต้องบอกว่า torque มาดีแล้ววิ่งปลายไหลสะใจมากๆแต่เรายังอัปเกรดขึ้นไปได้อีกด้วยการเปลี่ยนอินเตอร์คูลเลอร์ที่ผมรับสั่งอยู่โดยต้องแอบบอกว่าเป็นอินเตอร์คูลเลอร์งานไต้หวันที่ได้เค้าโครงได้โมเนี่ยมาจากแบรนด์ดังฝั่งยุโรปที่ด้านในอินเตอร์คูลเลอร์นั้นจะมีฟินแบ่งลมทำให้ลมเข้าและลมออกนั้นกระจายไปทั่วทั้งหน้าอินเตอร์คูลเลอร์สามารถลดความร้อนได้อย่างดีนะครับอินเตอร์คูลเลอร์นั้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท อย่าลืมนะฮะใครจะอัปเกรดรถตัวเองเพิ่มพลังนั้นจะต้องซ่อมบำรุงให้ถึงให้ครบๆก่อนคันนี้คลิปก่อนเราเก็บมาทุกอย่างหมดแล้วพร้อมให้เราลุยกันต่อและชิ้นต่อไปที่ผมใส่นี่กล่องซิ่งเคเลเนอร์สครับซึ่งเป็นกล่องซิ่งใบสุดท้ายแล้วมั้งของทางยูไนเต็ดไทยที่รองรับเครื่องหกสูบ Plug and Play นะฮะวิศวกรเยอรมันเขาออกแบบควบคุมแล้วก็ จูนมาเรียบร้อยเสียบปุ๊บแรงปั๊บไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นโดยกล่องจูนนี้ได้ราคาพิเศษมาครับจบที่ สองหมื่นหกพัน บาท ครับอันนี้ติดตั้งยากไหมพี่
ครับผม ก็ไม่ยากครับตามลายมันก็มันจะมีปลั๊ก ปลั๊กไอ้ปลั๊ก in out ให้
เราใส่ทั้งหมดกี่จุดพี่เราเชื่อมสายกี่จุด
ก็ หกหกสูบเลยครับหกหกหัวฉีดอันอันนี้เป็นเป็น
อ๋อก็คือ เป็นมันเป็นปลั๊กขั้นเป็นสายมาขั้นตามหัวฉีดทั้งหกหัว
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ยังไงต่อพี่
แล้วก็เดินตามลายมาเรื่อยๆมันก็บังคับมาเลยผมจะเดินมาตามนี้นี่นี่นี่สายไฟมาเส้นเนี้ยกล่องอยู่นี่กล่องอยู่นี่กล่องนี้ผมจะเหน็บไว้ตรงนี้
เข้ามาเส้นนี้อ่าเส้นนี้อ่า ไล่ไป กล่องตรงนี้ตรงนี้อ่าแล้วก็มีเชื่อมสายไฟอันนึง
อ่า เชื่อมสายไฟเข้าน่าจะเป็นลิ้นเร่ง
ลิ้นเร่ง
แล้วเราจะมีอีกเส้นหนึ่งแต่เราไม่ไม่ต้องใช้มันก็ได้มันเหมือนว่ามันให้เรามาเป็นคำสั่งปิดเปิดการใช้งานของกล่องใบนี้แต่เราไม่ต้องต่อ
ครับ
ก็คือคือเราจะใช้ใช้มันตลอดเวลา
เราจะแรงตลอดเวลา
ใช่ครับ
ตอนนี้รถสวยแล้วแรงแล้วนะครับแล้วเราจะหยุดความแรงนั้นได้อย่างไรฮะแน่นอนครับเป็นการเปลี่ยนชุดเบรก m5 นะครับยังคงไปใช้บริการที่พี่อีทสต็อปช็อปตรงแยกลำสาลีเหมือนเคย
ต๊อปช็อปยินดีให้บริการครับ
สำหรับคนที่สนใจนะจะบอกว่าถ้าเกิดเป็น f10 อยากจะใส่เบรกนั้นส่วนตัวแนะนำว่าควรจะเอาของ m5 มาใส่เนื่องจากเจ้า f10 เนี่ยด้านหลังเป็นเบรกมือไฟฟ้าถ้าเกิดเราใช้เป็นพวกของแต่งเนี่ยด้านหลังจะต้องหาชุดที่เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาใส่หรือถ้าเป็นของซิ่งบางครั้งเนี่ยเขาต้องย้ายชุดเบรกเดิมเนี่ยมาทำเป็นเบรกไฟฟ้าติดเพิ่มเข้าไปเพื่อนๆสังเกตเห็นได้บางคันเนี่ยเบรกหลังจะมีคลิปเปอร์สองชุดครับซึ่งแบบนั้นเนี่ยผมไม่ชอบก็เลยตัดสินใจใช้ชุด m5 ไปซึ่งพี่อีทก็จัดการ restore ใหม่เช็ค service ทั้งหมดให้มันออกมาสมบูรณ์ที่สุดรวมถึงเช็คสีจานเบรกหนาผ้าเบรกหนาพร้อมให้เราใช้งานอย่างมั่นใจครับซึ่งชุดนี้นั้นจบไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รถแรงแล้วหยุดรถได้อย่างมั่นใจแล้วนะครับแต่ handling ฮะตอนที่เราใส่เบรกมาเนี่ยรถยังเป็นโช้ค standard สปริง standard เดิมมาเลยการขับขี่นั้นบอกเลยครับว่าย้วยแล้วก็หวาดเสียวมากๆในการจุ่มคันเร่งแต่ละครั้งท่านเจ้าของสั่งให้ผมนำไปโหลดครับแล้วก็เลือกใช้เป็น bilstein b12 ซึ่งเป็นโช้ค บี แปด ตัวสั้นบวกกับสปริง Eibach fitment ออกมาเนี่ยสวยงามครับลมมันจะเดินประมาณสองเซนสองเซนครึ่งทั้งหน้าและหลังต้องบอกว่าตอนแรกที่ใส่ชุด m5 มาใส่ล้อมาพร้อมเบรกเนี่ยผมดูแล้วมันดูยังดูแปลกๆแต่พอเราใส่ชุดโหลดไปเนี่ยรถมันลงมานิดนึง fitment สวยๆไม่ได้ดูเตี้ยมากไปยังโค้งขับง่ายนั้นทรงรถดูสวยกว่าเดิมเยอะซึ่งชุด bilstein b12 นะฮะจากตัวแทนประเทศไทยแท้แน่นอนนะฮะพร้อมรับประกันสองปีนั้นราคา หกหมื่นหกพันสามร้อย บาทและการเปลี่ยนโช้คนั้นจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ส่วนควบด้วยครับพวกยางกันฝุ่นกันกระแทกแล้วก็เบ้าโช้คอัพด้านบนนะฮะเบ็ดเสร็จเบิกไปเพิ่มอีก เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเบ็ดเสร็จจบไป เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทการขับขี่การใช้งานนะครับของเจ้า bilstein b12 นะฮะต้องบอกเลยว่าโอ้ดีมากนะครับเมื่อกี้ผมขับรูดออกจากรูที่จะเป็นฝาท่อน้ำเยอะๆมีลูกระนาดเป็นซอยแคบๆมันจะไม่มีอาการตอกตักตอกตักตึงตังใดๆทั้งสิ้นขับออกมาเนี่ยนิ่มๆลูดๆไม่บอกไม่รู้นะครับนั่งรถเพลินๆเนี่ยจะนึกว่ารถ standard ไม่ได้โหลดคือบอกเลยว่า feel เนี่ยมันหนึบกว่า standard แต่ว่ามันไม่มีความกระด้างออกมาให้เราเห็นเลยแน่นอนครับตกหลุมใหญ่ๆหรือว่าวิ่งลูดทางรถไฟเนี่ยเราก็จะต้องเบานิดหนึ่งเพราะว่าล้อเราใหญ่ยางเราบางความรู้สึกของผมนะฮะส่วนมากที่มันสะเทือนขึ้นมาบนรถเนี่ยมันจะมาจากยางที่บางมากกว่าช่วงล่างแล้วก็อาการย้วยๆขับแล้วเสียวๆเพราะว่าคันนี้เนี่ยใส่กล่องจูนใส่อินเตอร์แต่งซิ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนแรกต้องบอกกันว่าก่อนความเป็นโช้คเดิมเนี่ยมันเหมือนเอาไม่อยู่แต่พอเราเปลี่ยนแค่ b12 นะครับไม่ต้องไปถึงขนาด b16 สตาร์ทปรับเกลียวนะ b12 เนี่ยทุกอย่างอยู่หนึบแน่นวิ่งแล้วมั่นใจขึ้นเยอะป้ายยาหนักไปปะ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้อวยนะฮะแต่ขับมาเนี่ยประทับใจเสมอนะครับโดยเฉพาะที่เป็นชุดที่แบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะใส่โช้คสั้นสปริงโหลดไปแล้วทุกอย่างนี้มันจบแบบเยอรมันคิดให้เสร็จแล้วเนี่ยผมว่าอันนี้ค่อนข้างจบนะครับต้องบอกว่าใครที่มีงบประมาณประมาณนี้แหละหกหมื่นกว่าบาทซึ่งต้องบอกว่าราคานี้ไม่ได้ถูกเพราะว่านี้เป็นของศูนย์เอ่อ bilstein ไทยแลนด์ที่ต้องบอกว่าทุกชิ้นเขาเนี่ยเสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายเราจะไปเทียบกับร้านที่เป็นของหิ้วเนี่ยแน่นอนครับราคาต่างกันภาษีนำเข้าต่างกันแต่ซื้อกับศูนย์ตัวแทนเนี่ยผมสบายใจที่สุดเนื่องจากท่านจะได้ประกันสองปีมีปัญหาเขาก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้ไม่ต้องมานั่งเออไม่ต้องไปนั่งทะเลาะกับเฮียคนขายว่าอย่างนั้นอย่างนี้เอ้ย ซึ่งแน่นอนครับเพราะว่าของหิ้วเนี่ยเขาไม่สามารถเอ่อเคลมกับทางโรงงานได้เพราะว่าเขาไม่ใช่ต้นทางถ้าเขาหิ้วสั่งของมาจากประเทศไหนเนี่ยเขาไม่ต้องให้ต้นทางเนี่ยไปเคลมให้ ซึ่งมัน อย่าเล่าเลยเอาเป็นว่านะ ซื้อจากตัวแทนสบายใจสุดแล้วในมุมของผมนะครับวันหลังขายรถเนี่ยถอดขายต่อยอมได้ราคากว่าของหิ้วอยู่แล้ว บอกเลยว่าเบรกนึบอยู่นิ่งเงียบแน่นนะฮะก็แน่นอนครับเป็นเบรก m5 อยู่จริงๆนะฮะแล้วก็อยู่แบบล้อเลอะเนี่ยไม่มีเอียดมอไซค์ไม่ตกใจไม่สะดุ้งเห็นไหมคันเมื่อกี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เลยครับว่าผมเบรก สถานีสุดท้ายของการปั้นคันนี้ไปเก็บ car detailing ครับซึ่งก็คงใช้บริการที่บีคลีนกรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดที่เดียวไม่มีสาขานะฮะก็ขัดไฟหน้าเลยเพราะไฟหน้ามีรอยหินกระเด็นขัดไฟหน้าเคลือบ ยู วี ใหม่ถอดเบาะซักพรมทำความสะอาดภายในทั้งหมดห้องเครื่องล้างฝาท้ายฟอกให้สะอาดป้องกันกลิ่นอับโชยกลับเข้ามาในห้องโดยสารส่วนตัวรถนั้นเพิ่งทำสีมาฮะเดี๋ยวคงแจ้งท่านเจ้าของว่ารอสักเดือนครึ่งถึงสองเดือนค่อยเอากลับมาขัดสีและคันนี้เนี่ยคงจะต้องป้ายยาท่านเจ้าของให้เคลือบแก้วไปด้วยเพราะว่าสีดำจะได้ดำลึกและดำฉ่ำทั้งหมดเบ็ดเสร็จจบที่บีคลีนนั้นเพียง เจ็ดพันแปดร้อย บาท และนี่นะครับคือทั้งหมดของการแปลงร่างเจ้า f10 ซีรีส์ ห้า ห้าสองห้า ดี เครื่อง หก สูบที่เราซ่อมบำรุงมาจาก อี พี หนึ่ง ลากมาถึง อี พี สอง ในการแปลงร่างเปลี่ยนสี เปลี่ยนชุด m5 เปลี่ยนแก้ม ใส่ล้อ ใส่เบรก ใส่ชุดโหลด กลับสีนะครับจากสีทองเป็นสีดำซึ่งการกลับสีนั้นเป็นการกลับแค่ตะเข็บในคือซอกประตูทั้งหมดนั้นเป็นสีดำแต่พอเราพลิกพรมขึ้นมาด้านในยังคงเป็นสีเงินอยู่ ในห้องเครื่องนั้นมีแผ่นพลาสติกปิดค่อนข้างเยอะ แลบสีทองมาไม่เยอะห้องเครื่องก็เลยเก็บเดิมเป็นสีทองเอาไว้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบอกเลยครับว่าหมดไปเนี่ยรวมค่าซ่อมนะครับ เกือบ เก้าแสน บาท ผมจะไม่รวมยอดให้ดูนะครับเดี๋ยวจะตกใจซึ่งต้องบอกว่าคนที่เป็นสายซิ่งสายแต่งรถอยู่แล้วเนี่ยฟังดูก็คงเฉยๆเออไอ้นั่นห้าหมื่นกว่าชุดโหลดเท่านี้ล้อเท่านี้ยางเท่านี้ไม่ได้แพงอะไรมากมายแต่คนที่ไม่เข้าใจคือคนที่ไม่โหลดนั้นก็อาจจะมองว่าโอ้โหรถวันนี้ราคาไม่กี่ตังค์พี่ล่อไปเนี่ยทั้งซ่อมทั้งแต่งทั้งแต่งแรงม้าทั้งใส่อินเตอร์ทั้งทำท่อทั้งอะไรอย่างเงี้ยเกือบเก้าแสนเลยเหรอบ้าหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกว่าการเติมเต็มความฝัน การแต่งรถการเอ่อเสพมีความสุขกับมันเนี่ยเท่านี้บอกเลยครับไม่ได้แพง เพราะถ้าเกิดเราแยกเอาเฉพาะค่าซ่อมบำรุงเนี่ยคันนี้ซ่อมบำรุงให้ขับได้โดยไม่ต้องง้อยันแม่นั้นประมาณ สองแสน นิดหน่อย ยังไม่นับรวมการเก็บภายในติดฟิล์มใส่จอ Android ใส่กล้องถอยนะครับ ก็ต้องบอกว่า f10 ตัว หก สูบเบาะ Comfort เป็นตัวที่น่าเก็บ และท่านเจ้าของก็ตัดสินใจไปให้สุดทางออกทะเลไปกับผม เพื่อทำรถเก็บไว้ใช้เป็นที่ระลึก ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอให้ไอเดียกับเพื่อนๆได้บ้างที่มีเอ่อ f10 อยู่อยากจะทำ m5 อยากจะทำสีอยากจะทำอะไรบ้างนั้น คลิปนี้น่าจะค่อนข้างครบในทุกๆ องค์ประกอบ ส่วนใครที่เจอของที่ถูกกว่านี้ยินดีด้วย แต่ที่เจอของที่แพงกว่านี้ แต่ใกล้บ้านหรือว่าสะดวก อันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาครับ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นบอกเลยฮะว่าทำคลิปไม่ได้ทำเพื่อเจตนาขายของใดๆทั้งสิ้น ก็เอาเป็นว่าวันนี้พี่อาร์ตขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า เราจะเอาอะไรมาปั้นกันก็ติดตามกันไว้ครับ ไปละ สวัสดี บาย